กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันสายพราหมณ์กับน้องธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นห่วง ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นห่วงหรือแป้นบาสหรือวัสดุที่มีลักษณะเป็นวงกลมคล้ายห่วง คำทำนายสายพราหมณ์กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้รับข่าวร้ายจากญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ห่างไกลออกไป หรือไม่อย่างนั้นแล้ว คนในครอบครัวของคุณ ก็จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น อาจจะเป็นอุบัติเหตุ ถูกทำร้าย หรือถูกปล้น ดังนั้นแล้วการฝันเห็นห่วงจึงมีความสอดคล้องกับคำว่าห่วง จึงนับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีครับ ถ้าคุณฝันเห็นห่วงในวันอาทิตย์ เพื่อนของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นห่วงในวันจันทร์ ญาติสนิทของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นห่วงในวันอังคาร พ่อแม่พี่น้องในครอบครัวของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นห่วงในวันพุธ สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นห่วงในวันพฤหัสบดี หัวหน้า เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นห่วงในวันศุกร์ ลูกน้อง บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้รับใช้ หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น แต่ถ้าหากคุณฝันเห็นห่วงในวันเสาร์ ผลของความฝันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง ไม่มีเลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นห่วงนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้คุณยังไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้นครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่มุมด้านล่างขวาของจอ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ